สวัสดี เอฟซี
เสือ
ทุกท่านค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาขนขึ้นรถแล้วค่ะ ไป
แล้วจ้ะ
โอ้ย
ไปไปไป
ดูไม่เป็นนะกล้องอะไรไม่รู้
เสือ ไปตัดเสาออกได้ไหม
อ๋อ
ไม่เข้าลึกไปเหรอ
เออ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวต้องถอยเออไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวมัน
เออสวยแล้วสวยแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
มันไม่ต้องถอยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาส่ง
เดี๋ยวไม่ทันเวลาส่ง
ไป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 
เออเร็ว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  ทีละสามเลยทีละสามทีละสามเออ ทีละสามกล่องทีละสามกล่องจะได้เร็วเร็ว เดี๋ยวค่อยอยู่ข้างบนก็ได้ ค่อยเป็นแผนกอยู่ข้างบนแล้วกันจัดอยู่ข้างบนจะได้ไม่ต้องไอ้นั่น โอ้ ดีนะหมดหน้าฝนไปแล้ว
กลับมา
ตอนนี้หมดหน้าฝนไปแล้วนะฮะ
ทำหน้าที่
มีแต่หน้าหนาวกับหน้าร้อน
รับส่งเหมือนเดิมไปช่วยสวกันก่อน วันนี้
เอาเร็ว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 ขอเร็วกว่านี้อีกคุณผู้ชม
เป็นพนักงานส่งของ
แรงมือแรงมือแรงมือ
เร่งมือเร่งมือเร็ว
เร่งมือเร่งมือเร่งมือ
อะไรอย่ามาขวางทางนะ
เร็ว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  โอ้
ๆอะไรนะลำหลวงปู่อะไร
คลิปมันเด้ง
อะไรอะไร
คลิปเด้งไงคลิป
เอาเอาเอา
ถูศาลานะ
เอา
จะมีเสียง
ปิดไม่ได้ด้วย ยี่ห้อนี้น่า น่าไปโยนทิ้งจริงๆนะโทรศัพท์ยี่ห้อนี้ อยากจะพูดเหลือเกิน เหลืออีกกี่กองเหลืออีกกี่กอง หมดแล้ววะ
ยังเขากำลัง ตั้งกล้องก่อน
อันนี้คือรุ่นยี่สิบสี่ขวด
นี่ไงรุ่น สี่ขวบ
นะมีการต่อกล่องแบบนี้นะฮะ ก็แข็งแรงนะฮะไม่ต้องห่วงนะ เอฟ ซี นะฮะ แพ็คได้แข็งแรงดี อีกกี่กองอีกกี่กอง เอาเล็กๆไว้ข้างใน จะได้ไม่ปลิวออก
อ่ะ
ถึงยี่สิบไหม
ฮะ น่าจะถึงอยู่นะ อืมมันมีกล่องเล็กไม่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 ช่วยนะ
ผอมก็งานนี้แหละ
เออขนปลาร้าสักอาทิตย์หนึ่งพุกก็หุ่นดีแล้ว พุกกลับบ้านนะน้ำหนักเพิ่มสองกิโลนะฮะ เจ้าตัวบอกเองนะฮะ เดี๋ยวกลับมาขนปลาร้านี่แหละก็ผอม
แต่ค่อยว่านะน้ำหนักจะเพิ่มนะ เพราะว่าเราจะต้องตำส้มตำเพิ่มขึ้นอีกเพราะมันอร่อย
ก็อย่างละหกหกนะเนี่ย พี่เสือจำลักษณะกล่องได้
คราวนี้แหละ ฉันจะพร้อมเพราะคราวนี้แหละ ฉันจะพร้อมเพราะคราวนี้แหละ
ก็ไม่ดันเข้าไป
หมดแล้วใช่ไหม ข้างนอกล่ะข้างนอก
หมดแล้ว โอ้ไวมาก
เรียบร้อย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว ทำไมมันเร็วแท้
เออสวนี่ทำอะไร
กำลังง่วนง่วนอยู่เลยเร็ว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 รีบไป
อ๋อแม่ดาเป็นคนสุดท้ายเหรอ
ไปรีบปิดรีบปิด
เออ เอาแฟนหล่อ
จะหล่อขนาดไหน
เอารีบปิดเร็ว
อ๋อหล่อ
คนเลี้ยงวัวยังหล่อ
เร็วรีบปิดเร็ว
หล่อเหมือนเมื่อวานนี้ไง
โอ้โหยกแป๊บเดียวเองเพิ่งสี่นาทีเอง
เต็มคัน โอ้
วันที่ฝนตก
ไปจ้า
ด่วนปุ๊สตาร์ทรถ
เอง
เร็วเร็วเร็วสตาร์ทรถเร็ว
เดี๋ยวไม่ทัน
เร็ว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 รีบไปส่งเร็วเร็ว
เร็ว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 
มีเวลาน้อย
เร็วไม่ทันไม่ทัน
มีเวลาน้อยเดี๋ยวไม่ทันเวลา
โอ้โทษโทษโทษ
เร็วเร็วเร็วสิบเอ็ดนาฬิกาแล้ว
โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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 
นี่นะ เอฟ ซี ไปแล้วไปแล้ว
ข้างนอกเขาหมดแล้วบอก เออสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไปจบคลิปเร็ว
เอายกที่แรกเขาไม่ได้หรอก
เฮ้ยยังอยู่ อ๋อรอย่าอ๋อ
รอ
มามา มากระเป๋าเงินล้าน
เอา
เดี๋ยวค่อยจะไปกับเขา เออไป
อ๋อยาจะไปด้วยยาจะไปด้วยเอาไปไปไป
จะไปแล้วนะคะบ้านม่วงแม่ดามาแล้วนะคะ จากบ้านม่วงนะคะ
ไป
คราวนี้มันถูกที่
แม่ดามาจากบ้านม่วงแล้วนะคะ ตอนนี้ย่าไปนะคะ เสือปุ๊นะคะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เอาไม่
ไม่ออกค่ะก็เลยยังไม่จบดีไว้ก่อน <laughs> เออ
เอา เอฟ ซี ท่านไหนที่รอปลาร้าอยู่กำลังไปจ้า
ปลาร้ากำลังเดินทางค่ะ
นะฮะรอนะรอได้เลยจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะถึงเอฟ ซี พรุ่งนี้นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เออเขาบอกว่าถอยก่อนถอยตั้งหลักก่อนค่อยเดินหน้า
โอ้ย เอ๊ะอันนี้แกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
<laughs> มีแกล้งกันอีกนะ
เอ๊ะนั่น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 
มีหยอกกันอีกนะไปแล
อ่ะไปแล้้ว
วนะคะ
ส่งด่วนส่งด่วน